ฝ่าน้ำหลากกันแล้วในพานเนาะ <laughs> ดูน้ำเชี่ยวมากครับ เฮ้ย ทุกคน ปรากฏตัวแรกเหมือนกันเนาะกดเหลืองนี่ ดูทุกคนนี่ กระจุกเดียว โอ้ยนี่ปลาซ่าเหมือนปลาซ่า ดู โอ้ยไอ้แม็กตรงนี้เหมือนดึงแรงๆครับ อุ้ยมาแล้วนี่ ฉายาหนองดุกในตำนานครับ อู้ตัวนี้โตตัวนี้โต สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้พามากู้อวนนะครับหมายเดิม หมายหนองดุกครับ หมายในตำนานนี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆที่สวยโดนกันไป2คลิปแล้วนะครับ มาดูคลิปที่3นี่ อวน6หัวเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ดูแม็ก ช่วงนี้ มากู้รอบเย็นเนี่ยน้ำฝนตกมาทั้งวันเลยครับจากที่เรามา วางไว้เมื่อช่วงสายๆเนี่ย น้ำยังประมาณแค่ขาอ่อนครับ ฝนตกมาทั้งวันเย็นมาน้ำเท่าเอวแม็กแล้วนุ่น กู้อวนน้ำหลากกันนะ ผ่านมิตรใส่ชุดกันฝนมาพร้อมครับนุ่น โอ้โดนไม่โดนไปดูกัน หัวอวนก็โดนเลยนี่ หัวแรกนะครับปลาตะกับ ในพัน ฝนตกเหรอ กลัวฝนเหรอ นี่ หาปลากลัวฝนนั่นนี่ในพัน
เดี๋ยวหนาวก่อน
และไอ้ข้างล่างอ่ะ ไม่เปียกเหรอ
อย่างมันเพิ่งเปียก
เอา หาปลาก็ต้องเงี้ยครับฟ้าฝน ยิ่งมีฟ้ามีฝนเนี่ยปลาก็ยิ่งจะติดดี
หลุดขึ้น
อุ้ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้มี
โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวเอาสดใกล้ๆเลย พัน
เดี๋ยว เห็นแล้วครับขาวๆอุ้ยมันพันจนไอ ตะกั่วติดกันเลยอ่ะ โอ้ยนี่ปลาซ่าเหมือนปลาซ่า ดู อุ้ย อุ้ย
ไปดึงออก ไปดึงแยกก่อนดึงแยกก่อน
ว่าแล้วครับทำไมอวนพัน โอ้โห กำลังจะมุ่งไปจับปลาซ่า อุ้ยเอาอีกแล้วครับ น้ำยิ่งมายิ่งกลัวๆอยู่นี่
ถูกไหมถูกได้นะ ไปหาไว้แล้ว
ได้เหรอ
ติดอ้วน
ไอ้แม็ก
ได้ไหมได้เลย
เอ็งเห็นไหมเนี่ย หรือมึงจงใจ
คิดปลาดุก คิดปลาดุก
มึงเอาอีกแล้วนะ ดูผ่านกล้องมันจะเห็นไม่ค่อยชัดครับ แม่เอ้ยแม็กมันเล่นแล้ว ใจสั่นเลยนี่ แล้วมันตายแล้วในพานเอาไว้ติดอกขนาดนั้นอ่ะ
ตายแล้วขนาดนี้ไม่เหลือแล้ว
ก็น้ำสูงขนาดนี้เนาะอวนจมครับ โอ้ย คลิปก่อนนู้นก็ติดตวงแล้วในพันแล้วแต่นั้นยังเป็น ก็เราจะกู้รอบเย็นหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวสัก 2-3 ทุ่มเรามากู้อีกสักรอบครับเพราะว่าปลาพวกนี้เนี่ย ติดนานจะตาย กู้กลับไปยังไปแช่เย็นไว้ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวตัดที่งูนี้ก่อนแล้วกัน กูว่า มาต่อครับตรงนี้ทุ่นจมๆเนี่ย ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวนะระวังตัวหน่อยทีนี้ อู้มีดึงนี่ ปลาซ่าครับปลาซ่า ทีหลังถ้าใครหลอกงูนี่ หักตังนะ หลายรอบแล้วนะแม่งนะเองอ่ะ
เอาไปให้ถึงบ้านเลย
<laughs> โอ้ย แต่ก็ปลายังน่าจะติดดีอยู่แล้วนะเนาะในพานเนาะ ได้ฝนได้ฟ้าได้ น้ำหลากมาเนี่ย พอได้หากินครับผม ดูบรรยากาศครับทุกคน จาก2คลิปก่อน เดินน้ำเท่าเข่าเท่าขาอ่อนเนาะในพานเนาะ <laughs> ดูตอนนี้ครับ หมายเดิมนะนาของพี่โรดเขาครับ แม่เสียดายข้าวไม่ได้เลยนี่ตายหมดเลยครับ อ่ะหัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูหัวต่อไปครับ มีไหมหัวนี้ โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ตะเพียน
ปลาอะไรอ่ะ
เพียนตวงประสาทตวง
ตะเพียนตวงเหรอปลาซาตวงอ่ะ วนเลอะดีกันนะ แม่ตะเพียนตัวแรกเลยเนี่ยนายพาน แม่มีตะเพียนเดี๋ยวอา
คนละตัว
จได้ลองเอา7 เซนมาวางมั้งเนาะ <laughs> 7 เซนจะติดไหม ตอนนี้อวนที่เราใช้6หัวเนี่ย5 เซนครับ ออกหาแล้วได้กับข้าวก็ โอเคแล้วครับวิถีบ้านทุ่งแบบนี้เนี่ย หากับข้าวกินได้เองอะ ลดรายจ่ายก็เท่ากับสร้างรายได้ไปในตัวแล้วนายพันเนาะ เอา โอ้ตรงนี้ตวง ปัสซ่าเหมือนกันครับ เฮ้ย ทุกคน ปรากฏตัวแรกเหมือนกันเนาะกดเหลืองนี่
ปรากฏเหลือง ไม่เป็นทุกด้วยนะ
คลิปที่3ครับเพิ่งได้ปรากฏตัวแรกนี่ แต่ว่าชื่อมันชื่อหนองดุกกันนะนายพาน ไม่ใช่หนองกดครับ แต่ก็มี แม่ตัวเหลืองสวยเลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่ได้เลยนี่
<laughs> ไม่ได้แพ้ปลาดุกเลยนะ
ยังคม
<laughs> คมแล้วมันมีหยักด้วยเวลาตำอ่ะตำแล้วมันแบบตำคา ตำติดโดเลยครับ
ยัง
ยิ่งปลดยิ่งปวดอ่ะปลาปรากฏเนี่ย
ติดกลางตัว
ใครเคยโดนจะรู้ดีนะ ช่างเด็ดหลายรอบแล้วนี่ปรากฏนี่
แย่เข้าเหงือกก็ไม่ได้แย่เข้าดินก็ไม่ได้ด้วยนะ
ปลาซ่าโอ้ตรงนี้น่าจะหลายตัวครับทุกคน เดี๋ยวถอยออกมาหน่อย แม็กลองยกหน่อย นี่ตะกับมี ปลาซ่ามีครับ 3-4 ตัวนี่ตรงนี้นี่จุดเดียว โอเคหัวนี้ปลดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูหัวต่อไป อวนนี่เราต้องสางให้ดีอีกครับเพราะเดี๋ยว2 ทุ่มเราต้องออกมากู้อีกหนึ่งรอบ จุดที่เราข้ามนาใช่ไหมนายพาน มันเป็นร่องน้ำอ่ะ
เหมือนกันเอา
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ถึงไหนเนี่ยกล้องตกสะบอ โอ้โห โอ้ย หน้าอกครับ
โอ้โหแค่นี้ จะไปดำน้ำเอา
โอ้หัวนี้ติดอยู่ลึก อะไรอ่ะ โอ้ย ดูทุกคนนี่ กระจุกเดียว อ่ะก็เดี๋ยว <laughs> ตัดช็อตไปแป๊บครับเชิญปลด ตัวนี้ปลาอะไร
ไทย
หมอหน้าตัวสวยเลยครับ หมอหน้าเนี่ยติดไม่ทนนะตายง่ายครับโอ้ยตรงหัวนู่น เมื่อติดอยู่หัวสองฝั่งแล้วแม่งนะ ปลาครับ
หัวก็จะไม่มีอ้วนแล้วนะ
<laughs> พอได้อยู่นี่ เดี๋ยวตัดช็อตไปอีกครับช่วยกันปลดอีกตรงไหนติดทีๆต้องช่วยกันหน่อย <laughs> เอา สระว่ายน้ำนะ <laughs> แม็กมันเล่นแล้วครับ หลายคนบอกแม็กสายลุยนะ มันชอบดำน้ำกู้กระบอกครับ <laughs> อ่ะทุกคนไปดูอีกหัวหนึ่ง ปลาอะไรแม็ก ปลาซ่า ตรงนี้เห็นมันดิ้นนะ ปลาอะไรเนี่ยโอ้ ดูทุกคน แม่ โดนตะกับใหญ่ๆกันอีกแล้วครับนี่ไฟฝ่ามือ หมายตกที่ ปลาซ่าไอปลาตะกับตัวใหญ่อย่างนี้หายากนะในพานเนาะ ไม่งั้นตกสนุกเลยครับปลาตะกับนี่ถ้าไซส์อย่างนี้เนาะ ไอที่เราเคยตกได้ไปหลังๆมันก็ คนไปเยอะครับ
คนไปเยอะนะมันมีที่ตกแล้วทั้งวันเนี่ยตรงนั้น
พอคลิปออกไปก็จะมีคน เริ่มตามเข้าไปเหมือนกัน ตรงนี้บริเวณปลายนาครับเนี่ย ข้างบนนั้นเป็นภูเขาบรรทัดนะ แหม่หมายสวยสุดๆครับ ปลาซ่า ปลาซ่าเยอะครับกู้รอบเย็นเนี่ย ให้แม็กปลดไปก่อนเดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ดูไล่มานี่ครับ ทุกคนจะเห็นนี่ ตัวนี้หางแดงหางดำเลยนี่น่าจะกระสูบนะ นี่ครับ เกือบอะ
แรงเลย
หัวนี้หลักหลุดครับนี่ น้ำแรงมันแทงอวนหลุดเลย เดี๋ยว หาอวนก่อน แล้วก็ย้ายครับ ฝ่าน้ำหลากกันแล้วในพานเนาะ <laughs> ดูน้ำเชี่ยวมากครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะปิวจะปิว
คือตามน้ำหายแล้ว
<laughs> ติดตัวเดียวเนาะ โอเคก็หัวสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวปลด ตวงแล้วก็ย้ายอวนขึ้นไปข้างบนนี่ครับ ไหนดูสิเป็นไง ผลประกอบการวันนี้ โอ้ นี่ 3-4 โลเนาะ
3 โลกว่า
วางอวนครับหรือว่าดักคาย ได้กับข้าวแล้วนี่ วันนี้เจ้าของนาหนีหนาวหายเหรอ <laughs> ก็คลิปนี้เดี๋ยวลองชั่งดูกันหน่อยนะ ได้สักเท่าไหร่ครับรอบเย็นนี่ โอ้ เกือบ3 โลครึ่งอะ ดูนะ เอ้ยวันนี้พี่โรดได้ปลาแปลกๆฝ่า2คลิปแรกมีปลากดแล้วก็มีปลาตะเพียนมาด้วย นี่ อันนี้สรุปเป็นแค่รอบเย็นนะครับแล้วเดี๋ยว รอบค่ำเราจะไปกู้กันอีกเนี่ยได้ปลาตะเพียนมา แล้วก็ กดเหลือง นี่ แล้วก็มีกระสูบครับส่วนใหญ่วันนี้จะได้เป็น ปลาซ่าซะส่วนใหญ่ นี่ปลาตะกับก็ไซส์ฝ่ามือเหมือนเดิมครับผม อ่ะตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่ำนี้เจอกันครับ มาครับทุกคน สวัสดีกันตอนค่ำๆ1 2 3 4 5รวมช่างณเดชน์นะ <laughs> เดินกันให้เต็มหนองครับ มากู้อวนกันอีกหนึ่งรอบเลย ไป เริ่มไปดูอวนกันครับผม <laughs> เมื่อเย็นมาน้ำแค่เอวแค่อกอะครับ ตอนนี้นี่น่าจะขึ้นมาอีกป่ะ <laughs> เฮ้ยช่างแอลน่าจะแค่คอหรือเปล่าช่างแอลอะ <laughs> พี่โรดก็ว่าเดี๋ยวเขาดำไหมเดี๋ยวเขาหวานไหมใช่ไหม
เฮ้ยพวกเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ย หวานผักบุ้งไหมเนี่ย
ผักบุ้งนะ
<laughs> ช่างแอลใช่ปลูกผักบุ้งนะ <laughs> โดนไหมหัวแรก อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ปลาอะไรแม็กโอ้ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย โอ้ตะเพียนอีกแล้วในพาน
ตะเพียน
แม่เมื่อเย็นได้ตวงครับ ค่ำมาได้ตวงนี่ ได้นะ สาวเลยสาวเลย สาวไปเลยช่างแอล เอา ตัวนี้ ปลาอะไรปลาซ่า มาได้อีกหนึ่งตัวครับ ติดไหมโอ้ย
สองตัว
สองตัวอ้าว ตรงนี้ปลาอะไรพี่รถ
อันนี้
ปลาซ่า
ปลาซ่าครับ
มีอีกป่ะ
มีครับตัว
ปลาอะไรนั่น
เหมือนกับเดิม
โอ้ปลาซ่าโอ้ตัวนี้ตัวโต
โตด้วยไข่
ตัวโตตัวโตครับตัวนี้ อุ้ยปลาอะไรตรงนี้ อุ้ยของดีของดี
หายแล้วหายแล้ว
ปลาไอ้นี่ปลาโอน หรือว่าปลาเนื้ออ่อนครับ
หลุดเลย
แหม ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเกือบหลุดเลยเนาะ
เกือบหลุด
กลับมาแล้วนะครับมาดูรอบค่ำกัน รอบค่ำเนี่ยติดไม่เยอะครับ แต่ว่าถ้าได้ออกไปปลดเนี่ยเช้ามันก็ไม่ตายนะพี่รุ่นนะ เนี่ยได้เท่านี้ครับปลาซ่าถ้าส่วนใหญ่แล้วได้ปลาเนื้ออ่อนมาตวง โอเคก็เดี๋ยวตัดไว้เท่านี้ครับพรุ่งนี้ไปเจอรอบเช้ากันอีกหนึ่งรอบเนาะ ตกทั้งคืน <laughs> น้ำน่าจะสูงกว่าเมื่อคืนด้วยครับเนี่ย มา ไปกู้อวนรอบเช้ากันครับ นักรบ อวนลอยหรือเปล่าในพาน
ลอยไปไหนหมดแล้วไม่รู้
<laughs> อวนลอยไปไหนหมดแล้วมั่งเนี่ย น้ำหลาก เอาแล้วดู พี่โรดใส่หมวกกันน็อกเลยเหรอ กันอะไรอ่ะ <laughs> มันจะกันได้แต่อกหรือเปล่าเนี่ยทีเนี้ยที่เหลือจะเปียกหมดนะ อ่ะไปครับผมไปดูอวนกัน โอ้โหทุกคน ดูบรรยากาศทุ่งหนองไง นี่ แม่ <laughs> นักล่าปลาน้ำลึกกันแล้วครับวันนี้ จากน้ำตื้นๆธรรมดานะ <laughs> กลายเป็นน้ำลึกแล้วครับ ดูครับตรงนี้ติดหลายตัวเลยนี่ โอ้ ดู เนี่ย4 ตัว 5 ตัวครับ อ่ะ <laughs> ไปต่อครับ ดูพานมิตรข้ามตรงนี้นะ เมื่อคืนแค่อกนะ วันนี้เท่าไหร่นะไปแล้วไปแล้วโอ้
เออลงจริงหาย
ย
ถึงก่อน
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห หนาวจี๊ดเลยครับ ตรงนี้ปลาฉลาดครับ ปลาฉลาดหรือว่าปลาตอง ตรงนี้ติดอีก 2-3 ตัวเนาะ ปลาซ่าตัวใหญ่ด้วยครับที่แม็กน่ะ นี่ตรงนี้ก็มี เช้ามาก็ติดพอได้นะนายพันนะ
พอได้อยู่
โอ้แต่จะสู้เมื่อวันเย็นไม่ได้นะ เมื่อวันเย็นเยอะกว่านี้ครับ กลางวันนี่ พวกปลาซ่าปลาตะกับจะติดดีกว่า แหมวันนี้ยังไม่โดนปลาดุกเลยนะพี่โรนะ จากเท่าไหร่อ่ะ2 คลิปก่อนโดนไป รวมๆแล้ว 7-8 ตัวแล้วเนาะ คลิปนี้ยังไม่มีครับ ตัวนี้ปลาอะไรครับ ตะเพียนโอ้ แม่ เมื่อวานเย็นตวงเมื่อคืนตวงนะเช้ามาอีกตวงครับปลาตะเพียนเอ้ยชักเริ่มติดเยอะอยู่ ทำไมถุงอวนยืนไกลอะฮะ <laughs> หนาว <laughs> ไม่มีใครปล่อยมือลงน้ำเลยนะ <laughs> หนาวเก่งเก่งกันเลยหมดแล้วนะ ตรงนี้เหมือนดึงแรงๆครับ อุ้ยมาแล้วนี่ ฉายาหนองดุกในตำนานครับ อู้ตัวนี้โตตัวนี้โต โอ้โห แม่นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะ
เก่งนี่หว่า
กางถุงอ้วนพี่ ใส่ถุงอ้วนไว้ก่อน โอ้โหดูตัว แม่ ถ้าไม่ได้เลยจะสมฉายาหนองดุกในตำนานได้ไงนะ โลดนะ แม่ โอ้ยอ้วนตุ๊บเลยเนาะ
ฉีกเลย ฉีกเลย
<laughs> ฉีกเลยฉีกเลยพันมิตรสั่งฉีกนะครับ สละเหรอ ปลาดุกติดนี่บางทีปลดยากนะถ้ามันพันกันเยอะครับ
ถ้าไม่ดึงจ้างก็ไม่ยอม
<laughs> มันมีเงี่ยงสองเงี่ยงขวางอยู่นะ
เรียนวิชามาจากแม็ก
<laughs> วิชามารใช่ไหม เรียนวิชามารมาจากแม็กนะพี่โรดบอก เอามาครับ โอ้สุด อย่างนี้ถือว่าสุดยอดครับผม ได้อะไรตัวนั้นพี่
ปลาบูครับ
ปลาบูอะแม็กก็ได้อยู่นี่ตัวนี่ปลาบู ไซส์ เท่าไหร่สามนิ้วนะเหยื่อชะโดครับ แม่นะพี่โรดนี่ที่สวยดีเกินนะข้างหลังเป็นภูเขาใหญ่นะพี่โรดนะ
ครับ
เดี๋ยวอนาคตจะ สร้างบ้านอยู่แถวนี้นะ
ใช่ครับ
อยู่หัวนาตัวเองนี่แหละ ทุกคนดูนู่นครับ หมวกลอยน้ำ หมวกลอยน้ำครับนะ เฮ้ย มาจากไหนน่ะ <laughs> ไม่ใช่นะไอ้แม็กนั่นน่ะไอ้แม็กมันเล่นน้ำครับ <laughs> มันไม่เดินแล้วมันเลื้อยเอาแล้วนั่นด้วย พอถึง ตรงน้ำหลากนี่ ชักเริ่มเกาะกันแล้วนะพี่โรจน์นะ <laughs> น้ำเชี่ยวเกินนี่
โอ้ ยโอ้ยน้ำที่
โอ้ยโอ้ย
น้ำแรงน้ำแรง
โอ้ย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  แม็กได้มาอีกตัวนะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปสรุปทั้งหมดกันที่บ้านครับผม พี่โรดเขาหายไปแป๊บเดียวนะ ไปได้อะไรมา ผักบุ้งหนองเหรอ นี่ได้กับข้าวแล้วครับ จะเก็บตอนแรกไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราหาปลาก็ห้ามเก็บผักใช่ไหมนายพราน <laughs> สูตรพานมิตรเขาบอกว่าเก็บได้ก็ต้องเก็บตอนหาปลาเสร็จแล้วครับ ดูยอดงามๆมานี่ กับข้าวกับปลาบ้านเรานี่
ครับผม
ไม่ต้องหาซื้อเนาะ
ครับ
ในเมืองเท่านี้นี่ก็10 บาทแล้วไปแล้วมั้งน่ะเนาะ โอเคไปเจอกันที่บ้านครับ ถุงนี้ของเมื่อไหร่เมื่อคืน
อันนี้ของเมื่อคืน
ดูนะ นี่ ของเมื่อรอบค่ำครับ ต่อไป อันนี้ของเมื่อวันเย็นนะ
อันนี้ของตอนเย็น
ตอนเย็นมี2ถุงครับได้3 โลฝ่า นี่ สรุปรวมทั้งหมดเลยนะ ฝนก็ตกครับผม <laughs> เนี่ยด้วยครับทุกคน อันนี้ของเมื่อวานเย็นกับของเมื่อคืนและสุดท้าย ของเมื่อเช้าครับที่เพิ่งไปกันมาเนี่ย น่าจะรวมๆเฉพาะเมื่อวานเย็น3 โลครึ่งนะนายพาน รวมๆกลางคืนรวมๆเช้าก็น่าจะ 4-5 โลไม่หลุดนะครับ นี่ ดูชุดเช้าปลาดุกใหญ่ก็ยังไม่พลาดนะ สมฉายาหนองดุกนะยังได้อยู่ครับ เนี่ย โอ้ มา หลากหลายปลานะครับ พระเอกก็เป็นปลาดุกตัวนี้นี่ ดูไซส์ อ้วนตุบเลยครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนี่แหละ ปลาซ่าปลาตะกับเหมือนเดิมครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นปลาตะเพียน แล้วก็ได้ปลาบูด้วยหลากหลายปลานะปลาฉลาดก็มีครับ ก่อนจะเข้าครัวเนี่ยอยากกระจายให้ดูสักทีนะพี่โรจน์นะ จะได้เห็นกันทั่ว ดูครับ ทีนี้ชัดๆเลยเนี่ย ปลาทั้งหมดของคลิปนี้นะ ดูอ๋อยังมีปลากดครับเนี่ยที่ได้ กดเหลือง โอเค อ่ะตะเพียนได้กี่ตัว3 ตัวนะนนท์ อ่ะเรียบร้อยครับปลาซ่าก็ตัวสวยๆดีเกิน ไปครับไปเข้าครัวกัน มาครับผมมาเจอกันตอนค่ำๆหน้าสตูดิโอนะ วันนี้เชฟของเราคือนายช่างแอลแล้วนะครับ วันนี้ นายช่างจะทำเมนูอะไร
ลาบปลาซ่าทอดกรอบครับ
เอาปลาซ่ามาสับละเอียดเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาไปทอดกรอบจากนั้นก็เอามาลาบใช่ไหม อ่ะก็เป็นเมนูปลาซ่านะครับจากที่เราไปวางอวนมากัน ติดเยอะเลยครับผม <laughs> ไปวางอวนมาที่นาพิโรจน์นะ หมายหนองดุกครับมา ตอนนี้ก็คือปรุงน้ำลาบก่อนใช่ไหม
ครับ
บีบมะนาวจากนั้นใส่พริกป่นนะ ฝนก็ตกทั้งวันเลยครับจังหวัดตราดบ้านเราเนาะในช่างเนาะ
ครับ
<laughs> ปรุงรสด้วย
ปลา
น้ำปลา น้ำปลาแล้วตามด้วย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ใส่ ผงนัวนิดหน่อยนะ
ผงนัวครับ
<laughs> จากนั้นก็ คลุก ใช้ได้แล้วใช่ไหม จากนั้นใส่ปลาซ่าทอดกรอบครับ ตามด้วย
หอมแดงซอย
หอมแดงซอย
ตามด้วย
ตัวนี้คือ
ผักชีฝรั่งครับ
ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยเนาะ
ครับ ก็
สุดท้าย
ข้าวคั่วครับขาดไม่ได้
ข้าวคั่วนะเมนูลาบต้องใส่เนาะข้าวคั่ว
ครับ
โอ้หอมมะนาวไปแล้วครับเนี่ย จากนั้นก็คลุก เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
ตักเสิร์ฟครับ แม่กับแก้มหรือกับข้าวดีเมนูนี้นะช่าง
แม็กไม่มาน่าจะกับข้าว
<laughs> ถ้าแม็กอยู่นี่ต้องกับแก้มเนาะ
กับแก้ม
มาครับผม กับเมนูลาบปลาซ่าทอดกรอบครับผมอ้าวใส่ให้หมดนะช่าง เรียบร้อยนะแบบนี้
โอเคครับผม
มาครับมาลองชิมกัน มาให้เจ้าของนาก็ชิมก่อนนะนายช่างนะ
ใช่ครับ
ปีนี้ข้าวก็ไม่ได้ใช่ไหม ได้กินปลาแทนเนาะ
ช้ำใจ
ข้าวไม่ได้กินปลาเอาแล้วกันนะพี่โรจน์นะปีนี้นะ
หวานข้าวไปสองรอบตายหมด
<laughs> สองรอบแล้วนะหวานข้าวอ่ะ ไง ไอเรื่องเมนูอย่างเงี้ยเนี่ยช่างแอลเขาเบอร์หนึ่งอยู่แล้วไอกับแก้มกับข้าวกึ่งกึ่งกันเนี่ยนะ
โอ้แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
<laughs> คือปลาตะเพียนก็อร่อยใช่ไหมช่างแต่ว่าปลาซ่านี่ก็ใช้ได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือการทำลาบอย่างเงี้ยต้องใช้ปลากั้งเนี่ยจะอร่อยน้ำจืดเนาะ
ครับ
โอ้ มาไออีกสักทีเดี๋ยวลองมั่ง <laughs> ต้องมีผักสดหน่อยเนาะแต่นึกทำก็มืดแล้วอะหาไม่ทัน <laughs> ในช่างก็เลิกงานมาพอดีครับมืดเลย ได้ไหมพี่เลิศ ขอลองหน่อยครับ ยังไงเดี๋ยวก็อิ่มหาย
อืม
<laughs> มา
แซ่บเนื้อปลามีความเหนียวหนึบ
มันกรอบกรอบกรุบเลยครับแล้วก็ สับให้ละเอียด ตั้งมันจะขาดหมดเลยเนาะแล้วก็ทอดให้กรอบครับเคี้ยวยังตั้งเลย
ครับ
พอละกินข้าวดีกว่า
หมด
<laughs> เดี๋ยวก็ชิมจนหมดเนาะ มาครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้การ วางอวน การหาปลาแบบนี้เนี่ยเอามาทำเมนูพื้นบ้านนะครับก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย